วันนี้ผมอยู่ที่ร้านลาบเป็ดสารคามนะครับลาบก้อยต้มแล้วก็อาหารตามสั่งนะครับ นี่ หิวครับวันนี้หิวเดี๋ยวมาทาน นึกอยากทานส้มตำนะครับก็เลยมาหานี่ครับเจ๊หน่อยครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เข้าไปดูด้านในร้านนะครับ นี่ลูกค้าก็เพิ่งลุกออกไปนะครับพี่น้องครับ นี่ นอกจากมี ส้มตำลาบนะครับก็ยังมีอาหารตามสั่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาทานส้มตำกับน้องชายนะครับน้องเบนซ์ อย่างว่าน้องเบนซ์กำลังจะไปซื้อไก่นะครับไก่ย่าง นี่เจ๊อุ๋ยเจ๊อุ๋ยสวัสดีครับเจ๊อุ๋ย สวัสดีครับนะครับเดี๋ยววันนี้เอา อยากได้ ตำป่า ผสมตำซั่วนะ เนาะนะเอารสชาติเหมือนเดิมนะครับผมไม่หวานนะครับ นั่น น้องเบนซ์มาแล้วครับน้องเบนซ์ นี่เจ๊หน่อยก็กำลังนี่ ได้มาไหมครับ มาโชว์ครับน้องเบนซ์ ชวิงชวิงเหมือนกากไก่โดนแทะไปแล้วอะฮะ <laughs> เหมือนกากไก่โดนแทะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เราจะ ทานอะไรกันบ้างนะครับพี่น้องครับ หาโต๊ะนั่งครับ <laughs> งานเด้งเสย <laughs> น้องเบน เอาไก่มาให้ครับ ให้ซื้อไก่ กำลังจะแวะมากินลืมปิดครับ ลืมปิดครับ <laughs> งานเด้งเดี๋ยวไปส่งใกล้ๆนะหอ16นะครับ ที่มทส.นะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอน้องเบนนะครับกลับมานะครับ นี่นะครับพี่น้องครับภายในบริเวณร้าน ก็ โล่งโปร่งสบายนะครับ ยิ่งช่วงนี้ เข้าหน้าหนาวแล้วก็ลมโกรกๆนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มีพื้นที่ น้ำนะครับก็บริการตัวเอง นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง ก็อยู่ติดถนนเลยนะครับจะได้ยินเสียงรถสักหน่อยนะครับพี่น้องครับ มาแล้ว ตำป่าผสมตำซั่วนะครับผมชอบทาน มีผักเคียงด้วย นะครับรวมถึงไก่ที่น้องเบนซื้อมานะครับพี่น้องครับ นี่ครับข้าวเหนียว10 บาทนะครับกระติบน้อยๆแต่ว่าแน่นๆครับพี่น้องนี่ดูโอ้โห ให้มาพูนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยว มาชิมกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองชิมดู ระหว่างรอน้องเบน สุดยอด รสชาติคือเดิม อร่อยครับ ข้าวเหนียว พูน มีสายบัวด้วย สายบัวนะครับสายบัว สายบัวสายบัว หมูยอ ครับ หมูยอสายบัว สุดยอด ใส่หน่อไม้ด้วยนะครับนี่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ด้วยอร่อยแน่ๆนี่อร่อย ระหว่างรอน้องเบนซ์นะครับ กินไปก่อน ไปเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆหมดจาน
เรื่อง
ของเบนไม่ได้กิน
ผักบุ้งกรอบ
ไม่ได้ค่ะ
อร่อยใช่ไหม เรื่องตังนะครับออเดอร์เด้งตลอดนะครับพี่น้อง ร้านนี้ก็ สั่งได้นะครับ Delivery ทั้ง3ค่ายเลย ไม่ว่าจะเป็น Shopee Food นะครับ แล้วก็ Grab Food แล้วก็ Line Man นะครับ สั่งที่ร้านนี้ได้หมด โอ้หอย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  หอยมีหอยด้วย แล้วปกติตำป่ามันใส่ขนมจีนนะ
ไม่ใส่มันอืด ขนาด ปกติถ้าตำซั่วหนูก็ใส่น้ำปลาร้ากับ น้ำตาลข้าวหอมเยอะกว่านั่นไงมันยังดูดไปหมดเลย
แต่ถ้าลูกค้าจะสั่งหวานสั่งอะไรได้หมด
ได้หมด
ได้หมด
แล้วแต่ลูกค้าจะทานรสไหนจ้ะ
อาจจะลูกค้าจะทานรสไหน ที่นี่นะครับผมจะบอกนะครับพี่น้องครับ มีอยู่เมนูหนึ่งที่เด็ดมากผมชอบมากเลย แกงอ่อมครับแกงอ่อมหมู
ไข่เจียว
ซึ่ง แม่ค้าเขาใส่ข้าวคั่วมาน้ำจะนัวมาก ชอบมากครับ
ได้จ้ะ
ตับหวานหมูนะครับยำหมูย่างคอหมูย่างพูดถึงหมูย่างนะครับที่นี่ก็ เป็นเมนู ข้าวกล่องนะครับ กะเพรา คอหมูย่าง
ขายดีที่สุด
เด็ดมาก มีราคาไม่แพงนะครับนี่40 บาทนะพี่น้องนะจานมันเลอะเลยนะ ดูแบบครับเยอะขนาดเนี้ยแบบเนี้ย ก็มานะครับเส้นจะไปมส.ประตู 4นะครับ ไปถึงบ้านมาบเอื้องนะครับ ก็ ถ้ามาจากประตู 4จะไปมาบเอื้องก็มองทางขวามือนะครับ ผ่านโค้งแรกมาแล้วมองขวามือนะครับ ก็จะเจอป้ายลาบเป็ดสารคามนะครับ พี่น้อง อยู่ทางด้านขวามือ แต่ถ้าท่านมาจากมาบเอื้อง ก็มาเรื่อยๆมองซ้ายมาเรื่อยๆครับ จะเจอเอง
จับมือหน้า
ครับ ต้องมีแท็กซี่เลยครับพี่น้อง
หกหกหก หกหรือเจ็ด
เอานี่นะ
โอเคเออใช่
มาแล้วนะครับพี่น้อง
ขอโทษครับขอโทษครับ
น้องเบนมาแล้วนะครับ ด้วยความที่ว่าน้องเบนอยากกินตำป่าครับผมอยากกินตำซั่ว ก็เลยสั่งให้แม่ค้า
เอาตำมั่วๆมาเลย
ตำมั่วๆมา
จัดไป
เอาเฉียวๆกับน้องเบนนะครับ ไม่ต้องเห็นหน้าชัดนะพี่น้อง
หล่อเกินต้าน
นี่เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดโม้วันนั้นผมสั่งแกงอ่อมไปกิน น้องเบนเขายังบอกโอ้โห น้ำนี่แบบนัวมาก ใช่ไหมเบนงั้นที่เราสั่งแกงอ่อมไปกินเนาะ
สุด
ชอบตรงที่ใส่ข้าวคั่วเยอะๆแล้วน้ำมันนัว
ๆใช่
มันเหมือนซดน้ำแล้วมันนัวดี
แล้วมันอย่างหนึ่งคือทั้งปริมาณรสชาติ ถูกปากสุด
ก้อยนี่กินไปเมื่อไหร่จะบกวะ ไอ้นี่ต้มแซ่บอีก
ๆอะไรนะ
ต้มแซ่บ
ภาษาโคราชวรรณคำ ของแท้
ของแท้ กินไปนั่งเถียงกันนะครับอาจารย์ เม้นไม่กินเนื้อเหรอก็กินอยู่เนี่ยเขาไม่เห็นมันหายไปเลยวะบกไม่เห็นมันบกไปเลยวะ ด้วยความที่แม่ค้าให้เยอะนะครับ โอ้ กินไปกินมาเริ่มอิ่มเลย
แม่ก็ดูทั่ว เธอก็ให้มาบักคักพูด ให้อย่างไร
หน่อไม้นี่กอนึงเหรอ
หน่อไม้กอหนึ่ง
หอยอีก2 โล
ไก่ที่แม่ซื้อมาก็ตัวเท่านกกระจอกเทศ
โอ้ กินไว้อิ่มเลย
ไก่เขาโดนนกกระจอกเทศ รีวิวอาหารแบบเวอร์วังอลังการ
ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับพี่น้อง ก็อิ่มแล้วเหรอครับ เดี๋ยว
อยากกินไก่เลย
เคลียร์ทั้งนี้สักหน่อย เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับ <laughs> อิ่ม
หายแล้ว
พี่น้องครับ
เมื่อวานเลย
ไม่ไหวพี่น้อง
ไม่หิวข้าวกินข้าวไม่เอาข้าวกินด้วย
อิ่มครับ เดี๋ยว ไก่ที่เหลือเดี๋ยวก็
ไม่เอาข้าวมากินด้วย
ให้เบนซ์เขาไปรับผิดชอบนะครับพี่น้อง
ไม่หิวข้าว
ก็ วันนี้ผมอิ่มแล้ว
แต่ผมกินส้มตำนะไม่ชอบถั่ว แต่เมื่อเช้ากินข้าวไปแล้วสิใช่ไหม
ก็ ฝากไว้ด้วยครับ กับคลิปนี้นะครับ มา รีวิว ส้มตำ นะครับ ที่จริงๆมีหลากหลายนะครับ ที่ร้านนี้นะครับ
ปากแดงจมูกแดงหมดเลย
มีทั้งคอหมูย่างนะครับออม ส้มตำไทยตำปูปลาร้าตำป่าตำทะเลตำแตงตำ ถั่วมีหมด อยากได้รสชาติไหนก็สั่งมาได้นะครับเอาไปสั่งในแอปได้นะครับ หรือท่านใดผ่านมาแถวนี้ ก็แวะมาหาที่ร้านนะครับ ก็ เจ๊หน่อย นะครับ เจ๊หน่อยกับเจ๊อุ๋ยนะครับ อยู่ กันสองคนตะมุตะมิตะมุตะมิกันสองคนนี่แหละครับนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวไปรับลูก
<laughs> เวลาลูกค้าเยอะก็อาจจะเห็นหน้าบูดๆหน่อยนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ก็เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
9 โมง
เปิด
9 โมงเช้า
9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มนะครับ พี่น้องครับนะฮะก็ท่านใดผ่านมาผ่านไปแถวนี้ก็เรียนเชิญนะครับ มาถามละแวกนี้นะครับ มาตรงนี้เขาจะเรียกบ้านหนองบงหมู่ 5นะครับ พี่น้อง ก็ถามชาวบ้านดูได้เลยว่าร้านลาบเป็ดสารคามอยู่ตรงไหนนะครับ ก็แล้วท่านจะ มาได้รับรสความอร่อยที่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ แล้วคลิปหน้า ผมจะพาไปไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับผมครับบ๊ายบายครับไปละ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ